นี่นะครับก็เป็นการปัดรังควานนะครับทั้งในแล้วก็นอกบริเวณทำเนียบก็มีการพรมน้ำมนต์แล้วก็เก็บขยะกันนะครับที่เห็นในภาพขณะนี้และที่สำคัญนะคือมีการออกประกาศฉบับที่ 13/2551
โอ้13แล้วนะคะ
13 ฉบับแล้วนะครับเป็นจุดยืนกรณีเปิดเส้นทางถนนราชดำเนินนะ บอกว่าแกนนำพันธมิตรเนี่ยมีมติตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนว่าจะรื้อเวทีสะพานมัฆวานรังสรรค์เปิดเส้นทางพระราชดำเนินนะครับในระหว่างวันที่
ค่ะ
14 ถึง 19 พฤศจิกายนโดยได้เปิดตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าจำกันได้ใช่ไหมครับว่ามีกรณีไม่ว่าจะเป็นขับรถเข้าไปตรงแนวกั้นรั้ว
ใช่ ค่ะ
หรือว่าล่าสุดนี่ก็คือกรณีที่ระเบิดเกิดขึ้นในตรงสนามหญ้าใกล้กับเต็นท์ของนักรบอิสระใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่ากลายเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่สามารถระงับปราบปรามจับกุมผู้กระทำผิดกับความเสียหายที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
เขาก็เลยยืนยันนะคะว่าเรื่องของเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยทางพันธมิตรพร้อมที่จะเปิดเส้นทางถนนราชดำเนินนอกนะคะเมื่อได้รับแจ้งว่าจะมีขบวนเสด็จในระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 เพื่อยืนหยัดแสดงความจงรักภักดีถึงที่สุดนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อวันที่ 7 คือวันศุกร์ที่ผ่านมาทางพันธมิตรได้รับแจ้งจากตำรวจเองว่าขบวนเสด็จพระราชดำเนินได้เปลี่ยนไปใช้เส้นทางผ่านถนนหลานหลวงแทนเส้นทางถนนราชดำเนินแล้วนั่นเองค่ะ
ครับ
พูดถึงเรื่องของพันธมิตรเนี่ยนะครับในช่วงบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสายตรวจสน.สามเสนขับรถจักรยานยนต์ตรวจความเรียบร้อยอยู่บริเวณแยกสวนรื่นนะครับถนนราชสีมาแขวงดุสิตเขตดุสิตเนี่ยนะครับปรากฏว่าพบชายต้องสงสัย2คนขับรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนท่าทีมีพิรุธนะครับตำรวจก็เลยได้เข้าไปขอตรวจค้นกระเป๋าสะพายที่พกมาพบระเบิดน้อยหนาพันด้วยกระดาษกาวจำนวน3ลูก
เนี่ยฮะ
มีดซ่อนปลายเนี่ยนะฮะเนี่ยมีดซ่อนปลาย เดี๋ยวนะฮะมีดซ่อนปลายแหนบบริเวณเอว1ด้ามแล้วก็มีระเบิดชนิดประดิษฐ์เองอีก1ลูกระเบิดปิงปองจำนวน22นะฮะอันนี้ระเบิดปิงปองเมื่อกี้นี้กระสุนปืนลูกซองหนังสติ๊กอีก3อันแล้วก็ลูกแก้วแล้วก็หัวน็อตนับเป็นร้อยลูกนะฮะมีเสื้อแจ็คเก็ตกองทัพธรรมแล้วก็มีผ้าพันคอกลุ่มพันธมิตรแล้วก็มีบัตรรปภ.ของกองทัพธรรมด้วยนะฮะหมายเลขประจำตัวช153ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยทราบชื่อต่อมานะฮะคือนายวัฒนากิจพิทักษ์ศิลป์อายุ
เยอะมาก
22 ปีแล้วก็นายธนิตขันอุไรอายุ 28 ปีซึ่งมีอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างคราวนี้ตำรวจก็ถามสองคนนี้เขาบอกว่า คือคุณวัฒนาเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านกนะฮะซึ่งเป็นการ์ดพันธมิตรเนี่ยไปจ้างเขาให้เอากระเป๋าดังกล่าวจากบริเวณใต้สะพานราชวัตรเนี่ย
ครับ
เพื่อนำไปทิ้งไว้ที่บริเวณหน้าสนามมวยเวทีราชดำเนินโดยให้ค่าจ้าง200 บาท
ค่ะ
คราวนี้ตำรวจเขาพยายามดูว่าตกลงแล้วนี่เป็นสองคนนี้เป็นการ์ดพันธมิตรหรือเปล่าซึ่งโดยเบื้องต้นเนี่ยเขาสรุปว่าเป็นการ์ดพันธมิตร
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยต้องสอบสวนกันต่อไป
ครับ
ครับ
นะคะกับคำกล่าวอ้างที่ออกมาให้การกับตำรวจ
ครับก็เป็นเรื่องราวทางการเมืองที่ดูก็คงจะต้องการความสงบเรียบร้อยกันในช่วงนี้ที่เกิด
ค่ะ
ครับ
ขึ้น